ครับผมก็วันนี้มากับ ANESSA นะครับก็มากับเพื่อนๆเยอะแยะเลยครับแล้วก็มีมิวเลิฟแล้วก็ น้องๆจากดูมันดีด้วยใช่ครับก็ สนุกสุดๆครับวันนี้มาก็ทุกคนเนี่ยสามารถมาได้นะครับถึงวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายนนี้ครับก็ มาช้อปปิ้ง ANESSA กันได้นะครับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
กันแดดนี่มันดียังไง
กันแดดมันดียังไงบอกบอกคุณแฟนซิ
ต้องถามว่าไม่ดีตรงไหนดีกว่า
เออ
แล้วมันดีทุกตรงครับผม ครับ
ครอบครัวนี้ครอบครัวนี้อบอุ่นยังไงบ้างคะ ANESSA
ครับผมโห ก็มีโหการคิดค้นสูตรมากว่าร้อยปีแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีแบบว่าแฟนๆที่
ค่ะ เอาต่อได้เลย
loyalty ใช่ครับผมเราก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ใช้มาเป็นแบบสิบปีแล้วเชื่อว่าทุกๆคนในนี้ก็ต้องเคยใช้ ANESSA แล้วก็ชื่นชอบกันอย่างแน่นอน
ตอบโจทย์คนเอเชียมากเลยเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าเนื้อก็บางเบาแล้วก็สามารถ protect ได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่เหนอะหนะเลย
ใช่ครับก็ทาปุ๊บแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยแป๊บเดียวก็ซึมแล้วครับ
เพื่อนล่ะครับเป็นไงบ้างได้ได้ลอง ANESSA กันแล้วเป็นยังไงบ้างครับเพื่อน
อานานี้
ครับ
ได้ลอง ANESSA
โอ้โห ผมใช้ everyday เลยครับ
มาวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาดี เขาเป็นถึงอันดับหนึ่งเอเชีย ผมก็สบายใจอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง ที่วันนี้ผมเพิ่งแนะนำให้พร้อมน้องพร้อมใช้ เป็นไงบ้างครับน้องพร้อม
อ่า
ชอบอยู่แล้วครับปกติผมใช้สีสีชมพู
อ่า
มามามิล
ใช่ครับก็รู้สึกว่าเป็นกันแดดที่ซึมง่ายแล้วก็ใช้ดีครับ
ใช่อ่ะอย่าง เอ เจ เจ เจ
เป็นไง
เจเจบ้าง
ผมส่วนตัวผมผมใช้สีชมพูเหมือนพร้อมครับ
อ่า
ใช่ครับเพราะว่า
ผิวแพ้ง่ายผิวแพ้ง่าย
ใช่ผิวแพ้ง่ายผมเป็นคนผิวแพ้ง่าย
เห็นเขาบอกว่าซึมไว ซึมไวนี่เป็นยังไง
อ่า
ซึม
ซึมไว
แล้วซึม
มายังไง
ถ้าถ้าทาปุ๊บ
คือตอน
ทาปุ๊บ
คือคือตอนยังไม่ทาก็ปกติแต่ทาปุ๊บก็
อ่า เฮ้ย
เออ
เอ้ยคนละซึม
อันนี้คือ
ซึม
อ๋อ
ซึม
คนละซึม
อ๋อขอโทษครับ
โอเค ขอโทษครับ
ไม่ไม่มันซึมเร็วจริงๆครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เหนอะหนะครับใช่แล้วก็ผิวผมบอบบางครับใช้เอ่อสูตรสีชมพูมันก็มันเหมาะกับผมใช่เข้ากับผมใช่
เข้ากับเรา
อ่ะ
ก็คือของผมเนี่ยต้องรู้จักแบรนด์นี้มาจากแม่ครับ คุณแม่เป็นคนแนะนำมา
อ่า
คือตอนแรกผมไม่ได้ใช้กันแดดใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ใช้กันแดดแล้วก็ได้รู้จักเพราะว่าแม่ลองให้ใช้เพราะว่าแดดเมืองไทยมันแรงมากก็เลยได้ใช้ ANESSA
สกายฝากหน่อยแล้วกันค่ะ ANESSA ค่ะ
ครับผมก็ฝาก ANESSA นะครับอีเวนต์นี้นะครับก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า นะครับวันอาทิตย์ สิบห้า วันอาทิตย์ กันยายนกันยายนนี้ <laughs> ถูกแล้วครับผม
อ่ะมาถึงซีรีส์เราบ้าง
ครับ
ถ่ายทำอยู่นานจะเนาะ
ก็
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตอนนี้อัปเดตความคืบหน้าหน่อยเด็ก
ครับตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็รอ on air ล่าสุดเพิ่ง ได้แอบดู trailer
ๆอ่า
ใช่
เป็นไงบ้าง
บอกเฉยๆให้ทุกคนตื่นเต้นแต่ไม่บอกหรอกว่าเป็นไงบ้าง
เอ้า สกาย
ใช่
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
อยากให้ดูอยากให้ดู
อยาก
เออ
อยากให้ทุกคนดูเพราะว่าจริงๆคือคือจริงๆพอดู
ให้ดู
trailer แล้วอ่ะ spoil นิดนึง
มันตื่นเต้นเนาะ
เออมันดีอ่ะรู้รู้สึก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มันดีมันดี
รู้สึกว่าส่วนตัวส่วนตัวชอบที่ตัวเองเหนื่อยมาถือว่าแบบเออแค่ trailer เราก็โอเคละใช่ไหมใช่ใช่ใช่
ครบแล้วใช่ไหม
คือทุกคนตั้งใจกันมากอ่ะใช่
ชอบ
อันนี้คือทีมทีมนักแสดงทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่
ส่วนหนึ่งนะครับนี่ส่วนหนึ่งยังมี
ส่วนหนึ่ง เออ
ยังมีมีอีกครับ
อีก เป็นครึ่งโหลอะผมว่า
ครึ่งโหล
ครึ่งโหล
จริงๆก็คือแบ่งโรงเรียนกัน
ใช่ครับ
อันนี้ผมจะเป็นอุดรพิทักษ์
ใช่ครับ
เออ
อันนี้จะเป็นแก๊งเอ่อ
เทพบุ
เอ่อ
เทพ
รพา
เทพบุรพา
บุรพา
เออ
ใช่
คนไหนดีบ้างเนี่ย
ดี
โหดีทุกคนนะ
ไม่มีใครดีสักคน
ดูจากหน้าแล้วกันนะครับ
เป็นแก๊งเป็นแก๊งเด็กแสบงี้เหรอ
ครับประมาณนั้น
นิด
บอกเยอะไม่ได้แล้วกันบอกเยอะไม่ได้อยากให้
ครับ
เออแต่
ไปดูอยากให้ไปติดตามกันครับอยากให้ไปติดตามกัน
แต่จริงแน่แน่ๆก็คือในแบบ ใน trailer ที่เคยดูก็คือแบบก็ตีกันสุดฤทธิ์อยู่
ใช่
อัน
ก็
ใช่ครับ
นั้นยังส่วนน้อย
ก็บูก็บูกันสุดๆอยู่
เรียกเรียกว่าเป็นแอคชั่นดราม่าแล้วกัน
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
แอคชั่นนี่แอคชั่นแค่ไหนบอกแฟน
โห
โห
อ่ะเรียกว่ามีทุก episode ครับ
ๆฮะ
มีทุก อี พี อ่ะ
ก็คือตีทุก อี พี
ครับ
ตีกัน
ก็คือไม่ได้แผลก็คือไม่ใช่ High School Frenemy ครับใช่ใช่
ต้องเลือดออกใช่
จริงครับ ใช่
มีเลือดออก
แต่ว่าทุก อี พี แล้วดราม่าล่ะฝั่งดราม่ามันก็ต้อง
โอ้
มีแค่ไหน
ก็ทุก อี พี
ทุก อี พี เหมือนกันครับ
ผมรู้สึกว่าทุก อี พี เหมือนกันค่อนข้างหนัก
เออ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คือตีไปด้วยดราม่าไปด้วย
ตีไปด้วยดราม่าไปด้วย
ใช่
อ่ะแต่ก็จะมีความรู้สึกอื่นๆกล้อมแกล้มไป
เออ เออ
อ่า
ใช่
ระหว่างใครกับใคร
อ่าทุกๆคน
<laughs>
ทุกๆคนนะที่นี้
ทุกคน
ตะกี้ทีมงาน บีบอกว่าไงนะ
อะไรนะครับ
ทีมงานบีบอกว่าไงนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งบอกอะไรที่มัน
อย่าเพิ่งบอกเยอะ
spoil เยอะ
เออ
อ่าใช่
เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
เออแล้วบอกได้แค่ไหน
แค่นี้
แค่นี้พอ
แค่นี้
เราเล่นเราเล่นแต่ก็มันใกล้แล้วมันใกล้มากๆแล้วอีกเดือนเดียว
เออ
ครับ
ซึ่งระหว่างไอ้ก่อนหนึ่งเดือนที่จะ on เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าทุกคนก็น่าจะได้เห็นชิ้นงานโปรโมทความสัมพันธ์ตัวละคร
อ่า
แล้วก็ trailer ก็น่าจะปล่อยมาก่อนหน้าซีรีส์
เออ
on
เออเหมือนก่อนหน้านี้แบบมีคิวบูเยอะเหมือนมีคนได้รับบาดเจ็บ
ครับ
ครับ
something เป็นไงบ้างนะ ใครนะ
ผมเอง
เป็นอันนี้
งานนี้ใช่ไหม
ครับ
เป็นไงบ้างลูก
ก็เป็นอุบัติเหตุแบบไม่ได้ตั้งใจก็ถือว่าค่อนข้างหนักหนักที่สุดในชีวิตละ
เออ เออ เออ
ครับก็ จมูกแตก
โอ้
แตกเลยครับแต่ว่ามันก็เป็นความผิดพลาดครับแล้วก็ตอนนี้พักฟื้นทุกอย่างโอเคกลับมาถ่ายทำ
ตอนตอนนั้นเบรกไปกี่เดือนนะลูก
เอ่อประมาณสองเดือน
สองเดือนครับสองเดือน
สำหรับงานนี้คนเดียวปะ
ทุกคนครับทุกคน
เบรกเบรกทั้งกองครับเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าเป็นนักแสดงที่ต้องเข้าด้วยกัน
ใช่ครับ
ตลอด
วิแล้วมันแบบอันนี้คือแอคชั่นแบบหนักหน่วงเหรอมันถึงแบบว่า
มัน
อุบิเหตุเยอะขนาดนี้
มัน หลายๆเรื่องครับมันมันไม่ใช่แค่เรื่องแอคชั่นมันแบบ
มันมีปัจจัยหลายปัจจัยครับใช่ครับ
ใช่ใช่มันมีหลายเรื่องเกี่ยวใช่ก็
บางครั้งมีฝนตกมีอะไรเงี้ยครับมันเข้ามาผสม
เพราะฉะนั้นครับอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆครับขนาดนี้แล้วครับ
เออแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะบอกได้ไหม
ใช่ครับ
หมายถึงว่า
กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับการถ่ายทำ
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อถ่ายทำเสร็จแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว
ด้วย
แล้ว
จบแล้วครับ
ใช่ครับ
อ่า
ครับผม
ได้ดูแน่นอน
ก็เหลือแต่ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่
เดือนหน้าเดือนหน้าชัวร์ชัวร์
เดือนหน้าครับใกล้แล้วครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
ชัวร์ใช่ไหมครับพี่ส้ม
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ใช่ไหมคะเดือนหน้าใช่ไหมคะอ่าพี่ส้มบอกว่าเดือนหน้าแล้ว
ชัวร์ ชัวร์ชัวร์ confirm
ชัวร์ครับ มันแน่นอน
ก็ยังตื่นเต้นเนาะ
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นรู้สึกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งผลงานที่แบบตื่นเต้นมากๆรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนดูอ่ะพอพอพอพวกเราทำเสร็จแล้วพวกเรายังคุยกันเลยแบบว่าอยากอยากมานั่งดูด้วยกันอยากอยากอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
เห็นพร้อมจะเปิดโรงหนังไปให้ทุกคนมาดู
ที่บ้านที่บ้าน
ครับ
ใช่
ครับผมชวนไปดูที่บ้านเฉยๆครับ
อ่าอ๋อ
อ๋อ
เราสองคนอยากบอกอะไรแฟนๆไหม
อ๋อก็
รอชมเนี่ย
คือจริงๆผมก็ พี่เขาพูด มาหมดแล้วล่ะครับ แต่ว่า
พูดได้พูดได้พูดได้
พูดได้พูดได้พูดได้
คือจริงๆผมผมผมว่า
โชว์หน่อย
เอ่อเรื่องนี้ครับทุกคนนะครับตั้งใจกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังครับผมก็
ตั้งใจ เหนื่อยกันหมดทุกคน
ใช่ทุกคนเหนื่อยหมดผมก็อยากให้ทุกคนนะครับแบบได้ติดตามแล้วก็รับชมครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจกันทำทุกคนจริงๆครับก็อยากให้ทุกคนเอ่อติดตามด้วยครับ
เราจะไม่ได้เห็นเรื่องประเภทนี้แบบบ่อยๆก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยใช่
ใช่ใช่ครับ ใช่อยากอยากให้รู้ว่าเออเราก็สามารถ action ได้ไม่ใช่แค่ตลกหรือดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเน้นว่าเออเราทำได้อะไรอย่างเงี้ย
นี่
เรา action ได้
ใช่ครับ
เราดราม่าได้
ดราม่าได้ครับ
ได้ทุกอย่าง
เออ
ได้ทุกอย่าง
<laughs>
<laughs>
อ่ะสกาย
สกาย
อ่ะถาม
ครับ
ร่างทองยังอยู่ไหมคะ
ร่างทองยังอยู่ไหม
ร่างอะไรนะฮะ
ร่าง
ร่างทอง
ร่างทอง
ทอง
โอ้ยพวกเราร่างทองทุกคนครับเพราะว่า
ใช่
ก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ยเรามีไปเรียนแอคชั่น
อ่า
ไปต่อยมวยเพราะงั้นทุกคนเนี่ยร่างทองครับ
เออ
ก็เปล่งประกายกันในกองทุกคนเลยเหรอ
ตอนนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช้อเนซ่าก็เลยได้เป็นร่างทองด้วย
เดินเดินในกองนี่ตาแบบจะบอดครับ
แต่ว่าปิดกล้องแล้วก็ยังอยู่ใช่ไหม
ในแสดง ปิด
อะไรนะครับ
ปิดกล้องแล้วก็ยังอยู่ใช่ไหม
กล้องแล้วยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
ครับ
เออ
โฆษณาซิเนี่ยในกองทั้งหมด
ครับ
ที่ยืนทั้งหมดเนี่ยใครทองที่สุด
โอ้โห
โอ้โห
ใครเปล่งประกายที่สุด
น่าจะคนนี้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออให้สกายดีกว่า
เฮ้ย
มึงต้องเอาคนที่ไม่อยู่ในนี้สิ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
เอาเรามันจะไม่ขาย ไม่แบบ
ผมทุกคนรู้ว่าผมทองหมดแล้ว
เอา
แบ่งให้คนอื่นบ้าง
เออ
เออ
อ่า
นานี้อ่ะนานี้อ่ะ
ครับ
ทองไหมเราร่างทอง
ไปเงินได้ไหมครับไม่ไม่ค่อยทองเท่าไหร่ครับ
งานเงิน
ใช่
ก็คือ แวววาว
เป็นอ่าเป็นแวววาวแทน
แต่แต่คนนี้เข้าฟิตเนสตลอดเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครครับ
นานี้ไงครับ
อ๋อครับ
อาถามถึงการดูแลตัวเองบ้างตอนนี้คือมันต้องฟิตหนักขนาดไหนอะครับเพื่อให้แบบว่าเออรูปร่างจะคงเป๊ะอยู่ตลอดเวลาอ่าฮะ
ช่วงนี้อะครับ ครับผมก็เรื่อยๆครับจริงๆก็วันไหนถ้าว่างก็จะพยายามไป
อ่าฮะ
ใช่ก็พยายาม maintain รักษาให้มันแบบว่า อยู่กับเราไปได้นานๆเพราะกว่าจะมามาได้แต่ละทีก็ใช่ว่าจะง่ายๆเนาะ
อ่าฮะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ดาราตอนนี้หลายคนเขาโชว์ร่างทองอวดร่างทองกันเยอะเลยเหมือนกันนะคะจะมีโอกาสได้เห็นบ้างไหมคะ
ครับ เฮ้ยไปรอดูในซีรีส์แล้วกันครับ
อ่
นี่
มีเหรอ
า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอก
ไม่มี มีเห็นเหรอที่ที่จะให้รอดูเนี่ย
ครับอะไรนะครับ
จะมีให้เห็นใช่ไหมที่จะให้รอดูร่างทอง
ผมก็
มีบ้างก้อมแก้มก้อมแกล้ม
อ่า
เออ ไม่ให้กำลังใจแฟนๆได้รอตั้งตาดูเลย
รอ ผมกลัวแฟนๆเสียใจอะ
เอ้า
เฮ้ยอย่าดิเรามาถึงขั้นนี้แล้ว
ทำไมอ่ะ
โอเค ครับผมไปฝากดูด้วยครับ
เรา
ร่างทองของนานี้
เออเราก็อาจจะ
ไม่ ไม่มี
เราก็อาจจะแข็งแกร่งกันทุกคน
ครับ
ครับ
เออโอเคนะ
อ่า สอาสกายแอบนิดนึงคือน้องเทนนิสก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่าเขาปลื้มสกายอ่าตอนนี้เขาได้อ่าเหรียญทองโอลิมปิกมาอีกแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนที่เราได้ติดตามเป็นไงบ้าง
อ๋อครับพี่เทนนิส ครับ ครับผม โอ้ดีใจครับผมดูไลฟ์สดอยู่
ฮะ
ตั้งแต่รอบแรกเลยแต่ว่ารอบสุดท้ายไม่ได้ดูเพราะว่า
อืม
ต้องตื่นมาออกกองเรื่อง High School Frenemy นั่นแหละ
อ่าฮะ
ใช่ครับก็เลยไม่ได้ดูก็ได้อัดคลิปแสดงความยินดีกับพี่เขาไปแล้วครับ ก็ดีใจมากๆ ใช่ครับ มีโอกาสได้เคยเจอเคยคุยกับพี่เขาก็โหเป็นแบบว่าฮีโร่ของคนไทยเลยใช่ครับ สุด
พวกเราเชียร์กันในกองเลย
อ่
ใช่ครับ
โดยเฉพาะสองคนนี้นี่แอบแอบแบบอยากตีแบดตามเลย
า
ใช่ครับ
เออ
ๆเฮ้ยเขาเทควันโด
เขาเรียกกันโน <laughs> นั่นนี่
เฮ้ย ก็เราคุยกันเรื่องโอลิมปิกไม่ใช่เหรอครับ
เข้าใจได้เข้าใจได้
โอลิมปิก
มันมีหลายกีฬา
มันมีหลายกีฬา
เอาก็
เชียร์เชียร์ทุกกีฬา
เอาก็คุย
ไม่เป็นไรเว้ย
เป็นมุก เป็นมุกเฉยๆครับ
ไม่เป็นไรเขาชื่อเทนนิสเขายังเทควันโดได้เลย
ใช่
พรุ่งนี้เขาอาจจะมาเล่นแบดก็ได้
เออ
เออ
ผมขออภัยจริงๆไม่ผมอะฟังแต่ผมเข้าใจว่าคุยกันเรื่องโอลิมปิกไง
คนเล่นเทควันโดจะไปเล่นเทนนิสก็ได้
เออเข้าใจได้เข้าใจได้
พวกเราเชียร์กันตอนนั้นพวกเราเชียร์กันจริงๆอยาก
เออ
นั่นวิววิววิวกุลวุฒิ
present ใช่ใช่ใช่ครับ ขออภัยด้วยครับแต่ผมผมเชียร์คุณพี่เทนนิสเหมือนกันครับสุดยอดเก่ง
เออ โอเค
เถอะ
เอ็นดู
Welcome to Star Society.